วันนี้เรามาพบกับลายแก้วเยติสวยๆกันนะคะ ใบนี้จะเป็นสีแดงค่ะ สีแดงทั้งสองใบนะคะ ลายหนึ่งจะเป็นลายดอกไม้ ส่วนอีกลายหนึ่งจะเป็นลายนกยูงนะคะ แล้วก็ใบนี้ก็จะเป็นสีม่วง ถัดมาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ และก็ใบสุดท้ายก็จะเป็นสีสลับค่ะ สีแดงกับเขียวนะคะ สนใจอุปกรณ์ก็สอบถามได้นะคะ สั่งซื้อได้นะคะ ของเราก็จะเป็นก้นหวายแท้นะคะ ลายนกยูงค่ะ ใบนี้เป็นสีม่วงนะคะ ลายเป็ดน้อยค่ะ เป็ดน้อยน่ารัก สามารถสั่งซื้ออุปกรณ์ได้หรือว่าแบบสานสำเร็จได้นะคะ ชอบใบไหนลายไหนก็แอดไลน์ทักมาสอบถามได้ค่ะ 0954429490 นะคะ สามารถค้นหาเบอร์โทรของทางร้านได้เลยค่ะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีมาฝากกันแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ